ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการพิสูจน์สูตรการหาระยะทางระหว่างเส้นตรงคู่ขนาน โดยเราจะสามารถพิสูจน์ได้จากทฤษฎีบทที่ หก ที่กล่าวว่า ระยะห่างระหว่างเส้นตรง ax บวก by บวก c หนึ่ง เท่ากับ ศูนย์ และเส้นตรง ax บวก by บวก c สอง เท่ากับ ศูนย์ เมื่อ a b c หนึ่ง และ c สอง เป็นค่าคงตัว ที่ a และ b ไม่เป็นศูนย์พร้อมกัน คือ d มีค่าเท่ากับค่าสมบูรณ์ของ c หนึ่ง ลบ c สอง หารด้วยรากที่สองของ a กำลังสองบวก b กำลังสอง ซึ่งเราสามารถพิสูจน์ได้ดังนี้ค่ะ จากรูปนะคะเราจะกำหนดให้เส้นตรง ax บวก by บวก c หนึ่ง เท่ากับ ศูนย์ ขนานกับเส้นตรง ax บวก by บวก c สอง เท่ากับ ศูนย์ ซึ่งเราต้องการหาระยะทางระหว่างเส้นตรงสองเส้นนี้ โดยเราจะกำหนดให้ d เป็นระยะทางระหว่างเส้นตรงคู่ขนาน ก็จะได้ เส้นตรง ax บวก by บวก c หนึ่ง เท่ากับ ศูนย์ ขนานกับเส้นตรง ax บวก by บวก c สอง เท่ากับ ศูนย์ ซึ่งเมื่อเส้นตรง ax บวก by บวก c หนึ่ง เท่ากับ ศูนย์ ขนานกับเส้นตรง ax บวก by บวก c สอง เท่ากับ ศูนย์ จากนั้นเราก็จะเลือกจุดหนึ่งจุดบนเส้นตรง ax บวก by บวก c สอง เท่ากับ ศูนย์ ซึ่งจุดนี้จะมีพิกัดเป็น x หนึ่ง y หนึ่ง ก็จะได้เป็นเลือกจุดหนึ่งจุด บนเส้นตรง ax บวก by บวก c สอง เท่ากับ ศูนย์ โดยกำหนดให้จุดนั้นเป็นจุด ให้เป็นจุด x หนึ่ง y หนึ่ง จากนั้นแทนจุด x หนึ่ง y หนึ่ง ลงในสมการเส้นตรง ax บวก by บวก c สอง เท่ากับ ศูนย์ ก็จะได้ ax หนึ่ง บวก by หนึ่ง บวก c สอง เท่ากับ ศูนย์ c สอง บวกอยู่ย้ายไปลบก็จะได้เป็น ax หนึ่ง บวก by หนึ่ง เท่ากับลบ c สอง และจากที่เราได้กำหนดให้ d เป็นระยะห่างระหว่างเส้นตรงทั้งสองเส้น ก็จะได้ ให้ d เป็นระยะห่างระหว่างจุด x หนึ่ง y หนึ่ง กับเส้นตรง ax บวก by บวก c หนึ่ง เท่ากับ ศูนย์ โดย x หนึ่ง y หนึ่ง เป็นจุดบนเส้นตรง ax บวก by บวก c สอง เท่ากับศูนย์ ซึ่งจากทฤษฎีบทก่อนหน้าที่เราได้พิสูจน์ไป เราก็จะรู้ว่าสูตรระยะห่างระหว่างจุดกับเส้นตรงจะเท่ากับค่าสมบูรณ์ของ ax บวก by บวก c หารด้วยรากที่สองของ a กำลังสองบวก b กำลังสอง ก็จะได้ d ซึ่งเป็นระยะห่างระหว่างจุด x หนึ่ง y หนึ่ง กับเส้นตรง ax บวก by บวก c หนึ่ง เท่ากับศูนย์ เท่ากับค่าสมบูรณ์ของ ax หนึ่ง บวก by หนึ่ง บวก c หนึ่ง หารด้วยรากที่สองของ a กำลังสองบวก b กำลังสอง ซึ่ง ax หนึ่ง บวก by หนึ่ง มีค่าเท่ากับลบ c กำลังสอง ก็จะได้เป็น d เท่ากับ ค่าสมบูรณ์ของลบ c สอง บวก c หนึ่ง หารด้วย รากที่สองของ a กำลังสองบวก b กำลังสอง จัดรูปก็จะได้เป็น d เท่ากับค่าสมบูรณ์ของ c หนึ่ง ลบ c สอง หารด้วย รากที่สองของ a กำลังสองบวก b กำลังสอง ซึ่งตรงกับสูตรการหาระยะทางระหว่างเส้นตรงคู่ขนาน ค่ะจบกันไปแล้วนะคะสำหรับการพิสูจน์สูตรการหาระยะทางระหว่างเส้นตรงคู่ขนาน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ